มาแฮมกลับมาแล้ว โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นมือถือ อี พี ที่สามนะครับ ในการหัดเล่นในมือถือเล่นในโหมดแบบไฮไลท์นะครับ เพราะปกติผมก็เล่นแต่ไฮไลท์ในคอม เออ ก็ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่ง แต่ก็พยายามหัดอยู่ เล่นสองนิ้วนะครับ ที่เล่นอยู่ ก็คือหัดเล่นสองนิ้ว อยากเล่นสามนิ้วอยู่ อืม แต่เล่นไม่เป็นไง มันเล่นยากครับ มือผมช้าด้วย โอเคนะครับ อันนี้เราก็จะมายิงหัวนะครับ อืม เอ้ย เอาดีระยะจูบเวอร์กันไปป่ะ เอ้ย เกมที่สองมาเป็น Woodpecker นะครับ อืม ยืนตั้งนะครับ แต่ก่อนนั่งตั้ง ตอนนี้ยืนตั้งอย่างเดียว โอ้โห เอากดย้ำไป เอ๊ะ พี่ผมสับปืนไม่ไป เอ้ย เอาดี โดดแบบนี้ก็ตายดี ลงไปนอน เกมที่สามก็เป็น Woodpecker นะครับ ก็อาจจะมีสเต็ปดึงมาก พยายามแบบสับ อืม ปั๊มยากันพี่ใจเย็นใจเย็น ผมจะตุย เดี๋ยวโดนอัดตัวตาย มาดิ ไอเราก็ไม่หวั่นหรอก อืม จังหวะนี้โดดใส่กันไปยัดเข้าไป เออ เอาดิ มาดิ แลกกันไป เห็นเลือดเห็นหนองไป จังหวะนี้เรียบร้อย ลงไปนอนกับลาบมะม่วง เกมที่สามแมปเป็น ยู เอ็ม พี อืม ก็ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอก ยู เอ็ม พี แต่ก็พอลากได้นะครับ ก็พอรู้วางเป้าเป็นอยู่ ก็ อืม ปาดไม่ตายเฉย แดงเถือก เฮ้ย เวอร์กันไปนะ อันนี้ผมเล่นในมือถือนะครับ ที่ผมเลือกอัดในแบบนี้ก็อยากอัดแบบนั้นนะ อยากอัดให้เห็นแบบภาพนะ ว่าการเล่นกดปุ่มยังไง แต่โทรศัพท์ อืม โทรศัพท์กากอ่ะ อืม โดดใส่เรียบร้อย เอ๊ะ ไอวอลไปอยู่ด้านบน เอ้ย พี่ผมไม่ได้ตั้งใจ จังหวะนี้เป็น Desert Eagles เช่นเคย โอ้ย พี่ เดินงี้เรียบร้อยดิพี่ เดินสุ่มสี่สุ่มห้า ก็ลงไปนอนกับลาบมะม่วงอ่ะ อืม เจอกัน อี พี สี่